สนุกของเด็กๆครับ สนุก สนุกเขาแล้วครับผมเพราะว่า ได้เจอช้างที่นิสัยดีด้วยนะครับ เห็นอาจจะเห็นพอลางๆนะครับ อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ผม ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ช่วงตอนกลางวันนี้คนโต้งไม่มีเวลาจริงๆเลยนะครับ ผมได้สิทธิ์ไอเรียกว่าอะไร เราชนะนะครับ ผมของรัฐบาลนะครับ ก็เลยว่าจะไปหาร้านค้าที่มี บัตร เราชนะหรือว่าคนละครึ่งจะได้เพื่อจะได้ ใช้สิทธิ์นะครับ แต่ว่าร้านที่ใช้สิทธิ์ได้ก็ไม่มีกล้วยไม่มีอาหารไม่มีผลไม้คำหมื่นขายนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ดูครับผมสนุกของ สนุกเขาแล้วครับเด็กๆครับ ดูช้างแล้วก็ไปดูรถนะครับว่า ช้างชื่ออะไรครับผมไม่ยอมบอกนะครับผมผมให้ไปอ่านเองนะครับ ก็หาต้นกล้วยมาให้กินนะครับ
แล้วพังคำหมื่น
หืม ช่องยัง
พังคำ
ช่องยังอ้วน
พัง
เอาอ้วนตอบมึงช่องยัง
พังคำหมื่นโอ้ยนี่นะ ไงมา
อ้าวมาแล้วเห็นบ่นั่นบ่ไปหาต้นกล้วยมาให้กิน
มันไปแล้ว นั่นดีเฮ้ยมีกล้วยกล้วยกล้วย
ระหว่างที่เรารอทีมงานนะครับแล้วก็ เหมือนยืนกินอาหารรอครับ สนุกของเด็กๆครับ สนุก สนุกเขาแล้วครับผมเพราะว่า ได้เจอช้างที่นิสัยดีด้วยนะครับ แล้วก็ปล่อยให้เขาเล่นเต็มที่เขาก็ตื่นเต้นสนุกสนานนะครับ
ไม่เอาเนี่ย พังคำหมื่น ไปไหนกินแบบเหมือน
กินเอาไปบ้างไปเลย ดูครับไม่มีใครกลัวสักคนเลยครับ
กิน โอ้ยมันมีเต้นสี่แล้วก่อน
ไปหาอาหารมาให้ช้างกินเร็วไปหาอาหารมาให้ช้างเร็ว
ไปไปหาอาหาร พัง
ก็มีแต่เด็กเลยครับผม ฮะ เฮ้ยของหน้าเคยกินเป็นบ่เนาะ ตอนนี้เราก็รอทีมงานยังออกมาไม่ครบนะครับผม ก็เตรียมก็ไปซื้อกับข้าวซื้ออะไรอยู่นะครับ ยังไม่ได้ออกมานะครับ สาวชนเราก็เดินเล่นนะครับ เดิน หาอาหารไป ทั่วเลยนะครับ
ยังยังยังมามามา บ่ไปให้มันเลย ขอขอลองเอาให้นะ ไอ้มันหน่อยมันบอกให้เอาให้ ไอ้บอล มาวาง อีแมวมาวาง โอ้โหเขาจะวางได้
นี่ครับผมที่พักคำหมื่นนะครับผม หลังจากที่ กลับออกมาจากหมู่บ้านนะครับ มาพัก ที่กลางป่านะครับ วันนี้ก็กิน เรียกว่าอะไร ต้นไผ่นะครับ ต้นไผ่ แต่ต้นไผ่ที่ ไม่ค่อยเขียวขจีเหมือน หน้าฝนนะครับ ก็ต้องทำใจนะครับ ก็มีใบไผ่ให้กินอยู่นะครับนี่ อยู่กลางป่านะครับ อยู่กลางป่าเลย บรรจุให้เต็มกล่องนะครับคำหมื่นพรุ่งนี้จะได้เดินทางนะครับ พรุ่งนี้ช่วงสายๆนะครับ จะได้เดินทางเพื่อจะไป หาเพื่อนๆ เพื่อจะไปแห่งานนะครับ อันดับแรกเราก็จะไปหาชัยมงคลก่อนนะครับ เพราะว่า ชัยมงคลอยู่ใกล้ๆคำหมื่นนะครับ พอได้มีเพื่อน ขับรถไปด้วยกันนะครับ พอได้คำหมื่นได้มีเพื่อนขับรถไปแล้วก็ควนโต้งก็จะได้มีเพื่อนขับรถไปนะครับ จะได้ไม่หลงทางนะครับ แล้วก็จะไปสมทบกับเพื่อนๆที่อยู่ รออยู่ ใกล้ๆบ้านเจ้าภาพนะครับ ไม่ทราบผมก็ไม่ทราบรายละเอียดเหมือนกันว่าไปกี่เชือกนะครับ เพราะว่างานนี้เป็นงานของคนอ้วนเป็นคนรับมานะครับ ก็รับมาก็ เจ้าภาพต้องการกี่เชือกกี่เชือก เชือกไหนบ้างเชือกไหนบ้างคนอ้วนก็ จัดการมาให้นะครับ นี่ก็ต้องขอบคุณ พ่อภูผานะครับ คนอ้วนนะครับผม ที่ ได้ ช่วยทีมงานเรามาหลายครั้งแล้วนะครับ ทีมงานเราไม่ทิ้งกันนะครับ ผมมีอะไรก็แบ่งปันกันนะครับผม ระหว่างที่ อยู่ในหมู่บ้านเด็กๆก็ชอบกันใหญ่นะครับ เล่นกับขมื่นจนขมื่น ไปไหนไม่ได้เลยครับ วิ่งลัดหน้าลัดหลังนะครับ ไปซ้ายก็เจอเด็กไปขวาก็เจอเด็กไม่รู้ขมื่นจะเดินไปไหนนะครับ เด็กๆเยอะครับ เล่นกับขมื่นนี่ชอบใจครับ อาจจะเห็นบ้างไม่เห็นบ้างนะครับ เพราะว่าบางป่าไม้แล้วก็ เป็นตอนค่ำด้วยครับผม เราทานข้าวเสร็จแล้วนะครับ นี่ผมก็เลยมา มาเช็ค ความเรียบร้อยมาเช็ค ว่าคำหมื่นยังอยู่ที่เดิมหรือเปล่านะครับ ก่อนที่เราจะหลับจะนอนนะครับ ผม มาแบบนี้ทุกคืนนะครับ วันนี้คำหมื่นสาวสวยกำลังหากินหน่อนะครับ จะมีหรือเปล่านะครับ หน่อไม้ช่วงนี้ด้วย ฝนก็ไม่ตกสักทีนะครับ บรรยากาศตอนนี้หนาวนะครับ ผมอุณหภูมิลดลงมากครับ หนาวเย็นนะครับ ลมแรงด้วยนะครับ ตอนนี้ ก็ถือว่าบรรยากาศ ดีนะครับ ดีเพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนกุมภาแล้ว ปกตินี้จะร้อนนะครับ เดือนกุมภาแต่ว่าปีนี้ยอมรับว่าอากาศดีตลอดปีเลยนะครับ ตั้งแต่เดือนมกราคม จนมาถึงปัจจุบันนี้นะครับจนมาถึงกุมภานี้จะเข้ามีนาแล้วนะครับ ก็ยังไม่ร้อนพอพออยู่ได้ครับ ก็ยังไม่ร้อนเหมือนทุกๆปีทุกๆปีนี้ประมาณแปดเก้าโมงนี้ร้อนแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนกลางคืนก็ร้อนนอนร้อนนะครับ แต่ตอนนี้นอนได้นอนห่มผ้า ตั้งแต่เราเริ่มออกมาทัวร์เลยนะครับ ดูพุงคำหมื่นนี่ครับนี่ เห็นอาจจะเห็นพอลางๆนะครับ อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ผม ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ช่วงตอนกลางวันนี้คนโต้งไม่มีเวลาจริงๆเลยนะครับ ผมเพราะว่าคนโต้งเข้าไปที่ตัวอำเภอนะครับ เพื่อจะไปพูดง่ายๆคือเพื่อจะไปหาอาหารหาของกินของคำหมื่นนะครับ เพราะว่าคนโต้งได้ได้สิทธิ์นะครับ ได้สิทธิ์ของ ได้สิทธิ์ไอเรียกว่าอะไร เราชนะนะครับ ผมของรัฐบาลนะครับ ก็เลยว่าจะไปหาร้านค้าที่มีบัตรเราชนะหรือว่าคนละครึ่งจะได้เพื่อจะได้ใช้สิทธิ์นะครับ แต่ว่าร้านที่ใช้สิทธิ์ได้ก็ไม่มีกล้วยไม่มีอาหารไม่มีผลไม้คำหมื่นขายนะครับ มีแต่เป็นพวกร้านเครื่องสำอางร้านเครื่องใช้จิ๊บช็อปประมาณนี้นะครับ น่าจะมีขายผลไม้ขายกล้วยขายอาหารอะไรบ้างนะครับ พอจะได้ซื้อคำซื้อให้คำหมื่นกินนะครับผม แต่ถ้าอยู่บ้านเรานี่มีนะครับ บ้านเราไม่นี่มีตามร้านค้านะครับ บ้านนอกนี่จะมีครับ ผมก็เลยไม่ได้แต่ตามบ้านนอกแต่ตามร้านค้าที่ผมอยู่ในตอนนี้ก็คือ ไม่มีกล้วยขายครับ มีแต่เป็นอาหารธรรมดาครับ กล้วยนี้ต้องสั่งมานะครับ เดี๋ยวก็คงจะเจอนะครับ ผมจึงคงจะเจอให้คำหมื่นได้กินครับผม เพราะว่าเราได้มีเราได้ใช้สิทธิ์นะครับ เราได้สิทธิ์ เราชนะก็เลยจะให้คำหมื่นกินให้อิ่มเลยนะครับ งวดแรกอาทิตย์แรกนี้จะให้คำหมื่นได้กินก่อนนะครับ ให้คำหมื่นได้ใช้ก่อนคนนะครับสำหรับผมนี่ก็สำคัญที่สุดก็คือช้างนะครับ เรื่องควานเรื่องนี้เอาไว้ที่หลังนะครับผมคำหมื่นเรียบร้อยดีนะครับ ไม่ไปไหนครับ งั้นเราก็กลับที่พักที่นอนได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พามาพาพี่ เอฟ ซี มาตรวจตานะครับ ผมมาดูกับดูคำหมื่นว่าคำหมื่นยังอยู่ที่เดิมหรือเปล่านะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องพังคำหมื่นด้วยนะครับผม สวัสดีครับ